ในค่ำคืนที่ความต้องการมันรุมเร้า โดนมันเตียงคนเดียวมันเหงาจนไม่ไหว ฉันจะเลิกคิดถึงเธอยังไงพยายามไม่ได้เลยสักที ความต้องการมันขาดเหตุผลจนมันแพ้ เรามันจึงอ่อนแอลงไปทุกที ทั้งทั้งรู้ดีมันผิดกติกา ยิ่งฝืนข่มใจไม่ให้ถลำทำไมมันยังยิ่งทำต้องตอบตัวเองสักที ว่าฉันควรหยุด หรือว่าจะเดินต่อไป หยุดไม่รู้จะเอายังไงใจมันสับสนให้ทนก็ไม่ไหวจะทำยังไงแบบนี้หยุด หรือว่าจะทำตามใจหยุด ไม่รู้จะทำไงดีห้ามใจเท่าไรไม่ฟังสักทีก็ใจมันไม่รักดีมันเอาแต่ใจ หยุด หรือว่าจะเดินต่อไป หยุด ไม่รู้จะเอายังไงใจมันสับสนให้ทนก็ไม่ไหวจะทำยังไงแบบนี้ หยุด หรือว่าจะทำตามใจหยุด ไม่รู้จะทำยังไงดีห้ามใจเท่าไรไม่ฟังสักทีก็ใจมันไม่รักดี โอ้โห หรือจะทำตามใจ ไม่รู้จะทำไงดีโอ้ ก็ใจมันไม่รักดีมันเอาแต่ใจ